เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะก็ได้มาตามนะคะ แนวทางนะคะ ของปูสีหานะคะเลขประมูลนะคะ ซ่องละห้าแสนนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เลขวิ่งนะคะกับเขานะคะ งวดนี้นะคะเราก็มาตามต่อนะคะเนาะเพราะว่าปูกับว่าปูได้มาแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่อง แม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดัง ๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะหมองใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิหามาลงให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟัง บูกันเลยนะคะ ว่าปูจะเน้นให้ตัวใดนะคะ เลขซองประมูลได้มาตัวใดนะคะ เดี๋ยวเขาไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าปูให้ตัวใดเนาะค่ะ
อ่า
อัตโนมัติในแนวทางของอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ไปซื้อติดหนึ่ง ไปซื้อติดเลขแปดไปซื้อติดเลขห้า
ครับ
เอ่อเรียบร้อยระวังเสียเงินถิ่มเสื้อ
ครับปู
ค่ะ
เอ่อ มันดับอัตโนมัติเด้
ครับ
เอากะไผมากก็ชื่นชอบก็เป็นแค่แนวทางนั่นแหละ
ครับปู
ค่ะ
อ่ะก็มาเบิ่งเลขประมูลซ่องหาแสน
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเราเดินต่อเนื่อง
ครับปู
ค่ะ
ต่อเนื่องระยะยาวอยู่ กะงวดที่แล้วเพิ่นให้หนึ่งกับสี่เพิ่นบ่ได้จับให้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็มาหนึ่งเก้า
ครับ
งวดนี้พิเศษ เพิ่นให้มาสามกับสี่มาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
ครับปู
ค่ะ
เพิ่นเจาะมาให้เม็ดเดียวเลยศูนย์เจ็ดสี่นี่เป็นครั้งแรกที่เพิ่นเจาะเลขประมูลห้าแสนนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าอาจารย์เจาะเด้เพิ่นให้มาจังซี่
ครับ
เลขประมูลเพิ่นเจาะมาให้ อ่าปกติเพิ่นใส่มาเป็นเลขวิ่งเนาะเป็นเลขวิ่งเป็นเลข
ครับ ปู อันนี้จาก ผู้ใหญ่ใจดีแมันบ่ปูโอ
แม่นซ่องห้าแสนประมูลห้าแสน
้ ครับ
อ่ะก็พิจารณาเอานั่นละบางทีเขามีเลขดีเขาก็มาจับใส่เนาะ
ครับ
ก็เป็นแนวทาง สามกับสี่นี่มาตัวหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เอาเพิ่นเจาะ
ค่ะ
ครับ
มาให้ศูนย์เจ็ดสี่ แล้วก็ โอ้แต่ว่าสี่นี่มาเฮี้ยงอยู่เลย
ครับ
ส้นของอาจารย์หลายสูตรครับ
อืม
แต่ว่าสามนี่ค่อนข้างที่ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ดอกบน
ครับปู
กับศูนย์เจ็ดสี่เนี่ยกับเขาเขาเลข สองตัวอาจารย์อยู่
ครับ
อันนี้อันนี้เลขประมูลซ่องหกหมื่นเนาะลาง
ครับปู
ซ่องลางนี่ก็นำเสนอไปแล้วก็มีอันนี้ล่างอย่างเดียวอันนี้บนอย่างเดียวเด้อ
ครับ
สองกับสี่มาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นจอมให้สี่หกเม็ดเดียว มีสำนัก
ครับปู
นอกนั้นเป็นแนวทางของอาจารย์เจาะเลขเด่นให้ซื่อ
ครับ
เจาะเลขเด่นให้ เออข้างล่างนี่อาจารย์ ไปวิ่ง เจ็ดรองสี่เจาะ เจ็ดสี่กับสี่ศูนย์ให้
ครับปู
ตองเพิ่นสี่หก อันนี้ก็เป็นแนวทางของบนอาจารย์ เป็นแนวทางของบนอาจารย์ก็บนเม็ดเดียววิ่งลูดศูนย์ในสูตร พิชิตความรวยนะดึงออกมา
ครับ
ดึงออกมาในสูตรนี่เดินดียังไม่พลาดนี่ดึงออกมาเม็ดเดียว ในสูตรนี้
ครับปู
ก็ดึงออกมาเป็นสามศูนย์ ศูนย์สามเม็ดเดียวนี่สามตัวตรง
ครับ
อ่ะวิ่งลูดบนศูนย์แต่ว่าศูนย์ก็ชนเลขประมูลอยู่
ครับสามกับชนกันนี่ปูตัวที่เด่นเพิ่นน่ะ
อ่าสามสามก็ชนอยู่
ครับผม
ก็ศูนย์สาม ตัวคุณจับให้ศูนย์เจ็ดสี่
ครับ
เจ็ดสี่มาชนสี่ ตัวสี่นี่ชนหลายอ่าสี่นี่ชนหลายสูตรครับอาจจะมางวดนี้เป็นงวดแรกสี่
ครับ เลขซองประมูลด้วยครับท่านผู้ชมครับจากผู้ใหญ่ใจดีครับผมบนอย่างเดียวนะครับปู
เออเอา อ่าบนอย่างเดียว
ครับ
นี่มีซ้ำนี่ละไผมักเลขซ่อง
ครับ
ครับเป็นจอมาให้เป็นงวดแรกนะครับปู
เออ จอมาให้เป็นครั้งแรก
ครับ
ครับผมทุกครั้งจะให้แค่วิ่งนะครับ
ให้แค่วิ่ง ข้างบน
นี่ปู
ค่ะปู่
เจ็ดศูนย์นี่ครับ
อืม
ครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หนึ่งกับไอ้
หนึ่งกับสี่
หนึ่งกับสี่ครับกับมาหนึ่งเก่า
หนึ่งเก่า
ครับที่ผ่านมาเลขประมูลเพิ่นใจมาแต่เลขวิ่งได้ครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้เพิ่นเจาะให้
นะครับปูเป็นจังจับเจ็ดสี่เนาะ
อืม อืมบ่ฮู้คือกัน
ครับเป็นจอให้เจ็ดสี่นะครับมีสามนำนะครับ
อืม จอยเจ็ดสี่ก็สิเด่นสี่
ครับ
กันทางจอยสี่หกก็สิเด่นสี่คือกัน
ครับแม่นครับ
ครับ
ค่ะ
เออก็พิจารณาเอา
สีมาแห้งแล้วค่ะปู่
กับพ่อแน่ครับสี่บนสี่ล่างนะปูเนาะ
สี่ก็ชนของอาจารย์หลายสูตร
ครับส้นกันพอ
ค่ะ
ครับแต่ว่า เจ็ดสี่นี่ไปชนล่างแขนแขนปูเนี่ยครับเจ็ดสี่
อืม
ครับ
แต่ว่านี่เป็นบนมันบ่ปู
เนี่ย
มีสิทธิ์มาได้ทั้งบนและล่างบ่ปู
มีมาได้เพราะว่าสี่ชนบนชนล่างหมดเลย
ครับ อืม ครับ
สี่ไปบนไปล่างหมดเลย
ครับ
ตัวบนหลาย
อืม
ล่างแปดสูตรบนนี้เกือบยี่สิบสูตรสี่
ครับ
อืม
ก็อาจารย์ไงเด่นสี่เก้าเด้แต่ว่าติดดับอาจารย์ก็เลยบ่ลงนี่ซื่อ
ครับ อืม
อาจารย์ก็ลงไปแล้วแต่คลิปแรกคนนะ
ครับ
สี่เก้าอ่ะ มันติดดับ
ค่ะ มาสรุปกันเลยเนาะค่ะเลขนะคะ มาแบบแปลกนะคะงวดนี้นะคะงวดวันที่สองพฤษภาหกห้านี่นะคะเลขประมูลนะคะ ทุกครั้งนะคะสิได้มาแค่เลขวิ่งนะคะงวดก่อนให้มาหนึ่งกับสี่นะคะงวดนี้ให้มานะคะ สามกับสี่นะคะ แล้วก็เจาะให้เม็ดเดียวนะคะศูนย์เจ็ดสี่ จับคู่ให้พร้อมเนาะค่ะมาแปลกมากเลยนะคะงวดนี้นะคะเลขล่างนะคะของปูเนาะค่ะหกซองละหกหมื่นนะคะมีสองกับสี่นะคะมาปะทะกันเนาะค่ะเนาะ สี่บนสี่ล่างนะคะ เลขล่างเจาะให้หกสี่หกนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะคะ ศูนย์เจ็ดสี่ นะคะ เจาะแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดชอบนะคะ ก็รีบไปหาจับซื้อฉลากกินแบ่งไว้เลยนะคะเนาะ แนวทางมีเขามีหลุดนะคะ ที่เกดได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ เพราะว่ามาแปลกมากเลยนะคะ งวดนี้นะคะ จับคู่ให้พร้อม เจาะให้เม็ดเดียวพร้อมนะคะ ศูนย์เจ็ดสี่ นะคะ แคปไปเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากนะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องน้ำแน่นะคะ เป็นกำลังแรงใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ลำลำรวยๆสุขุสุขคนนะคะ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้านี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของเกดนะคะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่สองนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ปูเน้นแล้วเน้นอีกนะคะ ศูนย์เจ็ดสี่ นะคะ ค่ะ เม็ดเดียวเจาะเลยนะคะ เลขบุญนะคะ สำหรับท่านใดชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดบ่ชอบก็คือผ่านนะคะ เพราะว่าเกดได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ งวดนี้นะคะ สี่บนสี่ล่างนะคะ อย่าลืมนะคะ สี่บนสี่ล่างนะคะ ข้างบน ศูนย์เจ็ดสี่ นะคะ ข้างล่าง สี่หก เท่านั้นนะคะ นี่แหละค่ะ ศูนย์เจ็ดสี่ เน้นๆ เจาะไปเลยนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยนะคะ มักบ่มักค่อยว่ากันอีกที่เนาะค่ะเนาะ เอาไว้แต่แนมเบิงสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ